นี่คือหนอนรถด่วนหรือว่าหนอนไผ่ อร่อยมากเลย โอ้โห จงไฟแรงของจริงนะครับวันนี้ เรียบร้อยนะครับ อาหารเราก็มีแค่นี้ส้มตำ ไก่ปิ้งแล้วก็หนอนรถด่วนมันๆถ้าใครไม่กินเนี่ยถือว่าพลาดของดีไปใช่ไหมจง
ใช่ครับ
ตอนนี้นี่จับกินเองละ
อร่อยแล้วทีนี้หมู
เยี่ยมเยี่ยมหนอเนาะ เยี่ยม
สวัสดีครับผมวรวิทย์
สวัสดีค่ะหมูอ้วนค่ะ
ในวันนี้นะครับเราก็ยกครอบครัวมาเลยนะครับทั้งสี่คนแบบครบครันเลย
มาที่บ้าน
ผมหมูอ้วนแล้วก็ลูกสองคนมาหาจง จงก็อยู่นะครับเมื่อกี้ไฟติดอยู่แล้วก็เห็นจง ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามเขาไปน่าจะไปปั๊มน้ำนะครับเห็นเอาน้ำมันไปด้วย ในวันนี้เราจะมาทำอะไรหมูตอนโอ้ยหมูอ้วน
มากินไก่ปิ้ง
กินไก่ปิ้งแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ส้มตำ
อืมส้มตำไก่ปิ้งนะครับวันนี้
เพราะว่าที่บ้านพี่จงมีมะละกอเยอะนะคะทุกคน
ใช่เยอะมากเลยนู่น เมื่อกี้นกร้องดังนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เงียบหน่อยละ เมื่อกี้อ้อโหอ้อโหดังมากนะครับเดี๋ยวถ้าดังผมค่อยถ่ายอีกทีตอนนี้เราไป เก็บมะละกอก่อนนะครับระหว่างรอไอ้กองไฟนะครับเมื่อกี้ผมก็สุมไปแล้วแต่ว่ามันยังแบบเป็นเปลวไฟอยู่มันยังไม่ได้เป็นถ่าน ลูกหมีกับลูกลิงก็แย่งขนมกันกินอยู่ตรงนี้ หมูอ้วนก็จะไปสอยมะละกอ ซึ่งดกสุดๆเลยนะครับไม่รู้ว่า จงใส่ปุ๋ยบ้างหรือเปล่า
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยเนาะ นี่
เอาลูกเล็กๆแล้วกัน
โคตรดกเลย
ต้ม
โอ้ ไหนละ
เดี๋ยว สอยอีกหนึ่งลูกกลับบ้านลูกเล็กๆไม่เอาลูกใหญ่ลูกใหญ่กินไม่หมดเสียดาย
ลูกเล็กเหรอ อ๋ อ
เออ ต้มโอเค
ได้ละสองลูก ก็ยังเหลืออีกน่าจะ สามสิบสี่สิบ ลูกได้นะครับเยอะสุดๆ ข้าวก็ อีก สองสาม สัปดาห์ก็เกี่ยวได้ละ โอ้น่าจะแค่สองแค่นั้นแหละ
เหลืองแล้ว
มันแก่แล้วเนี่ยบางรวง แต่บางรวงที่ออกทีหลังก็อาจจะยังไม่แก่ดีอืมเช่นรวงนี้ เนี่ยรวงนี้ก็ยังไม่ไม่แก่ดียังเป็น
ถ้าแบบ
น้ำนมอยู่
ถ้าแบบเป็นข้าวใหม่เราสามารถเกี่ยวได้เลยตอนนี้
อืม แต่นี้เราจะเก็บไว้กินในปีนี้เนาะในปีนี้แล้วก็ปีหน้า ข้าวโพดก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็โอเค ได้มะละกอละสองลูก ครกก็ใช้บ้องไม้ไผ่นี่แหละนะครับจงเลื่อยไว้น่าจะเลื่อยมาทำครกแน่ๆละ
ใช่แล้ว
แต่หาสากไม่เจอ
ต้องไปเรื่อยมา
เดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีถ้าไม่มีค่อย เลื่อยไม้ไผ่มาเป็นสากแล้วกันเอาอ้วนเอาไปล้างก่อน ส่วนกองไฟนะครับก็เริ่มจะได้ละ เดี๋ยวเขี่ยๆเป็นถ่านก็ได้ละ เดี๋ยวหมูอ้วนเนี่ยก็จะรับหน้าที่ส้มตำส่วนผมเนี่ยจะปิ้งไก่นักปิ้งไก่ในตำนานเฮ้ยไม่ใช่ละนะครับ ก็ทำการเขี่ยๆพวกถ่านนะครับมาตรงนี้ แล้วก็จงก็ปั๊มน้ำมาแล้วนะครับน้ำนี่บรึบๆมาเลย ก็จะทำการ ปิ้งไก่เลย ชวบ ชวบ สองสะโพก ไม่มีการหมักใดๆทั้งสิ้นนะครับหมักเกลืออย่างเดียว นี่จงก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ขนมดีกว่า
น้ำแตกจง ท่อน้ำตรงนี้แตกนะครับจงก็เลยจะ เอายางในไปรัด ไม่ให้น้ำมัน
สวัสดี
ออกได้
บ้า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 
ส่วนสองคนนี้กินขนมกินลูกอมอย่างเดียวนะครับ กินไอติมอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ขนมปงขนมปังของของมีประโยชน์นี่ไม่ค่อยกินกินแต่ลูกอมไอติมพวกนี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปซื้อลูกอมใช่ไหม
อืม
แล้วแม่ก็ไม่ทันดูไง มันเป็นลูกอมเปรี้ยว
อ๋อ
เมื่อกี้แกะแม่ลองชิมลูกนึงอ้าย
อ๋อ
แล้วก็ให้ไอ้ลูกลิงชิมลูกลิงแล้วก็คายออกมาเลย
อืม <laughs>
สรุปคือไม่ได้กิน
อ๋อ
แม่ก็เลยต้องเอาเก็บไว้กินเวลา เวลาที่ง่วงนอน
อ๋อช็อกโกแลต
อืมแต่อันนี้คือหวานเนาะ
<laughs> ช็อกโกแลตหวานมาก
หวาน โอเคเดี๋ยวจงก็จะซ่อมท่อนี้ก่อนนะครับแล้วก็
และเจ้าใจ
ซ่อมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะเปิดให้มันไหลลงแท้งนี้แล้วก็จะได้ใช้ อาบน้ำล้างถ้วยจานซักผ้าแล้วก็ใช้ในห้องน้ำนะครับ จงก็มีห้องน้ำด้วยนะครับทุกคนเมื่อก่อนไม่มีแต่จงเนี่ยจะสร้างได้ปีสองปีนี่แหละนี่ ก็เอาแบบว่าใช้งานได้ก็พอนะครับอาจจะไม่ได้
ต้องทำยังไงอ่ะ
ดูดีสะอาดอะไรมากนะครับ
ต้องทำอะไรอ่ะ
พอรัดนี่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไหลมาจากข้างบนนั่นแหละ
น้ำนี่ไง
ไหลลงถังเลย
น้ำนี่ไง
น้ำ
ก็คือปั๊มข้ามเขานะครับ ไว้มีโอกาสผมค่อยพาทุกคนไปดูนะครับว่าการปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรการต่อท่ออะไรต่างๆนะครับข้ามเขาสูงไกลกี่เมตรอะไรอย่างนี้
ดูที่
ความชันประมาณกี่องศาแบบนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางที่บางคนอาจจะนำไปใช้ได้ ข้ามภูเขามาเลยทีเดียว ก็โอเคตอนนี้จงก็ซ่อมน้ำน่าจะได้แล้วนะครับมันไม่ไม่นี่ละ มันไม่รั่วออกมาละ พอเดี๋ยวปิดตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่มันลงถังอ่ะก็จะแรง นี่หมูอ้วนก็เตรียมมะละกอไปตำส้มตำละ ทำไมเขาถึงเรียกส้มตำล่ะหมูอ้วน
ไม่รู้ นี่เขาเรียกมะละกอตำ
<laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวผมก็จะไป ปิ้งหมูผมต่อละ
ปีกไก่
เออปิ้งไก่ <laughs> ลืมลืม ก็ค่อยๆพลิกไปพลิกมานะครับ ให้มันสุกทั่วถึงดีกว่า ส่วนหมูอ้วนเนี่ยก็ ทำการขูดมะละกอ นี่เยอะมากเลยทีเดียว มีแค่นิดเดียวเองของลูกมะละกอก็ได้ เป็นถ้วยใหญ่แบบนี้แหละ ส่วนจงก็กำลังจัดการกับ น้ำอยู่นะครับ เพื่อที่จะได้มีใช้มีอาบ เอาลงถังสองร้อยลิตรนะครับ ไม่เอาลงถังแท้งปูนเหรอจง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อ เอ่อสายอีก อีกสายนึงก่อน
อ๋อ
เอามาใช้ก่อน
เนี่ยไว้ใช้ชั่วคราวไปก่อนเนาะอืม ถ้าทำน้ำได้ดีๆเนี่ยก็จะลงแท้งนี้นะครับไอ้น้ำเนี้ย ไม่ค่อยสะอาดหรือเปล่าจง
อ่า
น้ำนี้มันไม่ค่อยสะอาด อืมมันมาจากไอ้บ่อปลาใหญ่ๆนะครับมีปลาเยอะทำให้ขุ่นนะครับ ไว้จงไปต่อน้ำจากอีก สายหนึ่งนะครับ ทำให้ค่อยใส่แท้งนี้นะครับอันนี้ไว้ใช้ชั่วคราวก่อนแค่นั้น ระวังล้อไกลนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปชมวิวรอบๆบ้านจง คนนี้ก็เล่นดินเล่นอะไรไปเรื่อยนะครับ มีนกอินทรีตัวใหญ่อยู่บนนี้ด้วย นอน ก็ดวงจันทร์ก็โผล่แล้ว นกอินทรีน่ากลัวจังเลยนะครับไม่รู้ว่า จงเอาไว้ ไล่อะไรกันแน่ ไล่งูหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ
งูกลัวด้วยเหรอ
<laughs> งูอาจจะตกใจได้ ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ก็ หายไปละตรงนี้แต่ถ้าเป็นบน ยอดเขาก็ยังพอมีแสงแดดส่องอยู่ นกต่างๆก็ร้องไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ว้าว สูงกว่าเลย
เดี๋ยวตกใส่หัวนะ ข้าวเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ได้กินแล้ว โอ้ยมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ชมแต่ป่าตรงนี้นะครับ <laughs> ก็จะชมแค่น้อยเดียวนะครับในวันนี้ชมไม่เยอะละ ก็จะแบบดูทุกคลิปจนเบื่อแล้วนะครับ เขียวขจีเลย ไม่รู้เรียกว่าเขียวขจีหรือเปล่าน่าจะเรียกว่าเขียวแก่เลยนะครับ เขียวทึบๆเลย ด้านต้นไทรเมื่อกี้ก็สวย ด้านภูเขาลูกนี้ก็สวยนะครับสวยคนละแบบเลย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นพวกต้นไม้นะครับ ขาวๆยืนเด่นตระหง่านอย่างนั้นเลยตั้งตระหง่านเด่นๆ เพราะว่าป่าสีเขียวต้นไม้สีขาวนะครับมันตัดกันอย่างเห็นได้ชัดเลย เนี่ยถ้าสมมุติว่าป่าเขียวทั้งหมดอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยเด่นชัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ย ต้นไม้ขาวๆเป็นต้นเป็นต้นตรงๆดิ่งอย่างนี้ก็เลยสวยงาม ด้านนี้เนี่ยมันจะทึบๆนะครับ มีพวกต้นเตาต้นกล้วยป่าเถาวัลย์อะไรเต็มไปหมด แล้วก็อีก หนึ่งไฮไลท์ก็คือต้นไทร ต้นไทรต้นนี้ นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร ก็ประมาณนี้นะครับป่ารอบๆด้านนี้ก็เห็นแสงอาทิตย์แค่นิดหน่อยแค่นี้ ก็โอเค ไปเตรียมอาหารต่อ ผมก็ได้ทำสักกระเบือสดๆใหม่ๆเลยนะครับมาให้หมูอ้วนเอาอ้าปากหมูอ้วน <laughs> ไม่ใช่ละอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องล้างหรือล้าง
เรียบร้อยแล้วทำสะอาดแล้ว
หรอ
ไงเหมาะมือไหม
อืมได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
หนักดี
<laughs> ไก่ใกล้สุกหมูอ้วนก็จะทำการตามน้ำส้มตำนะครับ เช่นเคยอีกแล้ว
ใช่
เพราะว่าครกเล็กเกินใช่ไหมหมูอ้วน
<laughs> ตามแล้วก็ค่อยเอามาเทคลุกใส่ไว้ในกระมัง
อืม แต่ถ้าจริงๆอ่ะตำมะละกอด้วยมันจะอร่อยกว่าเนาะ แต่เนี้ยแค่คลุกเฉยๆตำน้ำไปคลุกเฉยๆอ๋อตำๆในกระมังทีหลังเนาะ
ก็ตามในกระมังก็ได้ไง ได้
อันนี้ใส่อะไรไปแล้วบ้างหมูอ้วน
ใส่พริก
พริกอย่างเดียวอ๋อกี่เม็ด
พริกอย่างเดียว แต่ว่าหมูอ้วนเนี่ยสามเม็ด
พริกสามเม็ด
แต่ว่าหมูอ้วนเนี่ยจะตำส้มตำแล้วชอบ ชอบตำถั่วลงไปนิดหน่อย
อ๋อ
เอาถั่วมาใส่พริกตำมันจะได้ตำง่ายขึ้น
ถั่วอะไรถั่วลิสงเหรอ
ใช่
อ๋อ เครื่องบินมาเดี๋ยวไปดูซิว่าเห็นหรือเปล่า อยู่ไหนมองไม่เห็นเลยโอ้นู่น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 
อุ้ย
เครื่องบินลำนี้บินค่อนข้างจะสูงนะครับทำให้ไม่ค่อยเห็นเลย ใส่มะเขือเทศลงไป มีอะไรบ้างหมูอ้วนส่วนผสม
ของหมูอ้วนมีแค่นี้แหละมีมะเขือเทศแล้วก็มีมะนาวน้ำตาลปี๊บ
เครื่องปรุง
น้ำปลาร้า แล้วก็ถั่วลิสงแค่นั้นแหละ
อ๋อแค่นี้เนาะ
แล้วก็พริก อืม เดี๋ยวแค่นั้นแหละเพราะ
ง่ายๆก็โอเค
เดี๋ยวขอตามหน่อยได้ไหม
ว่า ได้ จับ จับเลยลูก อยากอยากอย่ามองข้างในเออจับนี้แหละนี่ที่จับให้ด้วย
กระเด็นเข้าตานี่มันแน่ละ
อย่ามองนะผมต้องหันหน้าไปหาพ่อเออนี่แหละมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา มองไปหาพ่อเออมองหาโซจัวก็ได้ มันจะได้ไม่เข้าตารู้ไหม
ไก่ผมก็สุกแล้วนะครับแต่ว่าสีมันไม่ค่อยสวย เนื่องจากว่ามันแช่ตู้เย็นมานานแข็งโป๊กเลยแล้วผมก็แช่น้ำนะครับทำให้ มันอมน้ำ นิดนึงทำให้มันไม่สวย นี่บูกินไก่ ปิ้งไหม กินไก่ปิ้งไหม
แล้ว แล้วมีอันนี้ไหมอร่อยไหม
มี อร่อยแต่ว่ามันยังร้อนอยู่เดี๋ยวเย็นค่อยกินเนาะ ส่วนหมูอ้วนตอนนี้ก็ได้น้ำแล้วกำลังจะ โอ้อ๋อตำใน
ปัด
กระบอกไม้ไผ่ด้วยเนาะ แล้วก็มาคลุกตำในกระมังถ้วยอีกทีเนาะ
ไม่ขอตามหน่อยได้ไหม
อืมเมื่อกี้นึกว่าจะได้เมื่อกี้นึกว่าจะใส่ได้เยอะไง
อ๋อใส่ได้นิดเดียว
ใส่ได้นิดเดียว เลยตัดสินใจต้องเทออกมา
โอเค เดี๋ยวรอสุกแล้วเราก็ รับประทานกันเลยเฮ้ๆ นี่นี่ นี่นี่ตู้หรอโอ้ระวังนะ อืม จงก็กำลัง ล้างหนอนอะไรบางอย่างอยู่อะไรจง
หนอนไม้ไผ่
หนอนไม้ไผ่เนาะ
อืม
โอ้
อ้วนสมเอ่อสมบูรณ์ดี
ตัวอ้วนอยู่เนาะ สมบูรณ์เนาะจงหามาได้นานยัง
เพิ่งหามาตะกี้เนี่ยเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเพิ่งไปตัดมาเนาะ
อืมปีนี้ไม่ค่อยมีเหลือ
อ๋อมีน้อย
อืม คนตัดเยอะ
อืมคนหากันเยอะเนาะ ของดีเลยนะเนี่ย บางคนอ่ะอาจจะกลัวจงเนาะขยะแขยงไม่กล้ากิน
อืม บางคนนี่กินอย่างนี้เลยดิ้นดิ้น
เหรอกินสดเลยใช่ไหม
<laughs> เออ
จงกล้ากินสดไหม
เออ
ไม่กล้าเนาะอ๋อ
กินสุกดีกว่ายังไงก็
กินสุกดีกว่าเนาะ
อืม
นี่คือหนอนรถด่วนนะครับหรือว่าหนอนไผ่ อร่อยมากเลยเดี๋ยวจงก็จะทำสุกให้พวกผมได้กินด้วย จงก็ตั้งหม้อในกองไฟ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงโอ้โห ไฟขึ้นน้ำมันเลยทีเดียวจากนั้นก็จะเทหนอนรถด่วนลงไปเลย ทอดโอ้โหไหม้หรือยังเนี่ย <laughs> โอ้โห หนอนรถด่วน โอ้โหสุดยอด มาแจ๋วเลย สุดยอดสุดยอดโอ้โห <laughs> โอ้โห จงไฟแรงของจริงนะครับวันนี้
เชฟตัวจริงมันต้องอย่างนี้
โอ้โหอร่อยแน่
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าผมไม่นะ
จงไฟแรงนะครับของแท้ต้องแบบนี้เลยโอ้โห นานไหมจงกว่าจะสุก
อันนี้ก็สุกแล้วกินได้
สุกแล้วเนาะอ๋อ
แต่ว่าแต่แต่ให้กรอบก็ต้องสักแป๊บนึง
อ๋อก็โรยเกลือนิดนึงนะครับ นี่แหละเดี๋ยวสุกเราก็จะได้กินพร้อมกันเลย เรียบร้อยนะครับอาหารเราก็มีแค่นี้ส้มตำ ไก่ปิ้งแล้วก็หนอนรถด่วน สามอย่าง
อยู่นี่
ส่วนไอ้ลิงกำลังตำส้มตำของเล่นนะครับ <laughs> ข้าวไม่มีนะครับกินแค่นี้แหละนะครับ <laughs> มื้อนี้ ส่วนหมูอ้วนเนี่ยก็จะปิ้งไอ้ข้าวโป๊กนะครับให้ไอ้ลูกลิงกับลูกหมีได้กิน นู่นเลย สองลูกเลยทีเดียว ก็ไม่ลีลาลีลอกินเลย เอาหมูอ้วนหนอน โอ้หมูอ้วนกินด้วยยายาไม่ยอมกินเนาะ อร่อยไหมหมูอ้วน
อร่อย
อร่อยเนาะ มันๆถ้าใครไม่กินเนี่ยถือว่าพลาดของดีไปใช่ไหมจง
ใช่ใช่
ของดีเลย
มีน้ำก็ไม่รู้ว่าจะมีเปล่า
อืมมีแค่ปีละครั้งใช่ไหมจง
ใช่
อืม เข้าหน้าหนาวไปมันยังมีอยู่หรือเปล่าจง
มีมีมี
มีเนาะ
อยู่มันจะอยู่จนไผ่แก่แหละ
อ๋อ
อยู่ที่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า
อืม อืม ที่จริงกินกับข้าวปุ๊กก็เหมาะดีนะเนาะใช่ไหมข้าวปุ๊กก็คือข้าวเหนียวเนาะ
อืม ไม่ละมั้ง
มาก้าง
ข้าวปุ๊กก็สุกแล้วนะครับพวกผมก็จะกิน ข้าวปุ๊กกับส้มตำไปด้วย ก็มีไอ้นี่
ไม่กินแล้ว
น้ำตาลอ้อยนะครับ
ลูกอยากกินหนอน
โอ้ยกินเลย ง่ำเลยอร่อยนะ
มาหันหน้าไปหากล้องนี้
ง่ำเลยเก่งมากเลยอร่อยมาก ยังร้อนอยู่
ป้า
ไม่ได้กิน
อืม
ป้า
อืมพี่โจก็กินเหรอ
กิน
โอ้โห สุดยอดเลย
กินตรงเอาให้กิน เมื่อกี้แม่จับให้ดิวิ่งหนี
นี่จะกินยังไงเนี่ยหมูอ่อนเนี่ย
จิ้มกินเลยโอ้โห
กินยากเนี่ย
อร่อยอร่อย
<laughs> มากินได้แล้วอร่อยพ่อดูนี่ มากินได้แล้วอร่อย เคี้ยวในปากยังไม่หมด
ตอนนี้นี่จับกินเองละ
อร่อยแล้วทีนี้หมู
เยี่ยมเยี่ยมคุณหมอเหรอ เยี่ยม
เอ้ย
<laughs>
เย็นจังแม่
ร้อน
ไปดูนี่นะ ให้ดูนี่ แม่ไม่ใจทำนี้ครับให้ดูนี่
อืมไม่จิ้มให้หนูอยู่ รอหนูตายหมูก็
เนี่ยดูนี่นะไอ้เรื่องดูนี่
อืม
อะไร
แม่นิ้วชี้
ระวังร้อน ร้อนอยู่ป่ะ
โอเค
อ่ะ ค่อยๆจับค่อยๆกิน อ่ะนั่งลง นั่งลง
ไม่มีข้าวเหนียวก็กินข้าวปุ๊ก
เยี่ยมตัวเลย
อืม
ข้าวปุ๊กก็คือข้าวเหนียวเอาไปตำ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าข้าวปุ๊ก
เขาน่าจะตำปุ๊กปุ๊กปุ๊กมั้ง <laughs> คิดว่านะ
เขาเรียกข้าวปุก
<laughs> ง่ายที่สุด
ใช่ไหมจงใช่เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ามันไม่มีชื่อไงก็เลย
อืม
มันตอนตำมันดังปุ๊กปุ๊ก
อืมก็เรียกตามนั้นเลยเนาะ
เหรอ
เออ
เกี่ยวใช่ไหม
ดังนั้น เราต้อง
อืม ไหวไหม ต้มมะแก้วห่อ
ร้อนไหม
แต่ก็เอาเดี๋ยวมาจับตรงนี้เองไม่ใช่อันนี้อันนี้
ไก่ไก่
กินเนื้อไก่กินเนื้อไก่
ไก่ไก่เค็มๆมาลูก
ความมืดก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะกินให้อิ่มแล้วก็
แม่
ผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ
แม่อันนี้หน่อยได้ไหม
ส่วนจงเนี่ยก็น่าจะ
เดินทางกลับบ้าน
ไม่กลับนะครับกลับไม่จง
ไม่ครับ
ไม่กลับเนาะ ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้นี่ง่ายๆแค่นี้แค่มา
ตอนนี้คือบ้านของเราจ้อง ใช่ไหม
กินส้มตำ
อันนี้คือบ้านของเราจ้องใช่ไหม
ไก่ปิ้งแค่นี้นะครับแล้วก็มีหนอนรถด่วนอะไรด้วยข้าว
ใช่ไหม
ที่นี่เหรอ
ปุ๊กอะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้แซ่บอีหลี
มาเอ
ไอ้จะมองไม่เห็น
มาอะเอ มาเอ
อืม
เอแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
<laughs> ไม่เอาอีก
เกิน